จะแจกให้กับประชาชน แต่ไม่รู้ว่าเงื่อนไขนี้จะได้เพิ่มอีกไหมน่าจะไม่น่า
ไม่ได้ชุดแล้วสิบสี่ล้านไม่ได้
น่าจะไม่
นะที่ผมดูนะสิบสี่ล้านไม่ได้
น่าจะได้ น่าจะได้คน
ครับ
ยังไม่ได้เลยนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะผมสัมภาษณ์ว่าชื่ออะไรแล้วก็ พูดถึงว่าเรามีความเห็นว่า แบบไหน สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ แนะ แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผมว่า เชษเชษมณีบุญยัง
อืมครับผม
อายุ แปดสิบสอง
แปดสิบสองครับผม และทางทางรัฐบาลเขามีโครงการจะแจกเงินหมื่นให้กับผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป มีความคิดเห็นยังไงครับ
ผมมามีความเห็นผมมาดีมากๆเลย เพราะว่าคนเรานี้ ต้องการตรงนี้ทุกทุกคนต้องการเงินแต่ถึงก็อยู่ในภาวะที่ว่าลำบากมานะตอนนี้ใช่ไหมเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่ <laughs> เรื่อง ลำบากอยากอยากต้องการอยากจะได้อยากได้ตรงนี้ทุกคนต้องการจ่ายจ่ายคือว่าให้ก็ไปเลยเขาไปไอ้เรื่องเรื่องเรื่องว่าไปใช้อะไรนี้ผมก็บอกไม่ถูกต่างคนต่างคิดบางคนเอาไปเล่นไพ่ก็ได้ <laughs> บางคนพาไปซื้อโทรศัพท์ก็ได้
อืม
เออซื้ออะไรก็ได้น่าคือว่า ให้เลยก็คือว่าอยู่หน้าที่เขาเลยนี่ใช่ไหม
จ่ายในสิ่งที่จำเป็นแหละนะ
แต่ว่า ผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องมามารัฐบาล ผมเข้าใจจริงๆตรงนี้
ดีมากๆเลย
นั่นคนไอ้ใจมาเลยตรงนี้มันมันที่เคยมาเดียวว่าคนบางคนไม่เคยเห็นเลยเงิน
ครับ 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 ครับ
จ้าจ้าจ้า
หมื่นนะ อ่าไม่เคยเห็นเลยทางชีวิตอายุหกสิบเจ็ดสิบยังไม่เคยเห็นนะนะ
จริงจริงจริงแต่มันเป็นอย่าง
บางคนนะไอ้ที่เขาดูเขาดูผลเป็นสิบล้านร้อยล้านนะครับมันเป็นเรื่องนี้
แต่ว่า แต่ว่ายุ ยุมาตั้งชีวิตไม่เคยมีเงิน
อ่าแต่คนนี้
ครับ
ก้อน
ก็
ครับ
แล้วแล้วแล้วในส่วนตัวนี้ถ้าว่าสมมุติว่าได้เงินหมื่นจะมาทำอะไร
อย่างนั้นอ่า
ผมก็ชายชายใจบางทีผมมีมีก็บอกเลยก็ให้ล้านมา
ครับ
นั่นเออชายรู้
ครับ
รู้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 แล้วว่าไม่ต้องให้แหละนะรู้ว่าได้เป็นล้านให้ล้านมีตังค์ให้ล้านมั่งอะไรมั่งถือกับข้าวมั่งเที่ยวนี้
ซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารซื้ออะไรแบบนั้น
จำเป็นนะทุกอย่างเพราะมันต้องซื้อทุกอย่างเดี๋ยวนี้
เที่ยวกิน คือว่า ผม ผมเป็นคนใจถึงก็จะอ้อเที่ยวร้านค้าแล้วผมก็จ่ายส่วนตัว ทำถ้าถ้าคือมีตังค์นะถ้าเวลามีตังค์ ชอบไม่อยู่บ้านผมมันไม่อยู่บ้าน
<laughs> ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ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 
ครับ
ผม
ชื่อนามสกุล
สาโรจน์ มนกานา
มนการนา
อายุหกสิบเอ็ด
อืมครับแล้วตอนนี้โครงการของรัฐบาลจะแจกเงินผู้สูงอายุหกสิบปีหนึ่งหมื่นบาทมีความรู้สึกยังไงครับ
มันก็ดีครับดีดี
อืม
รออยู่เลยก็ว่า
แต่เพราะว่าผมต้องการต้องการใช้อยู่เพราะว่าหกสิบปีแล้วทำอะไรก็ไม่ไม่ได้ทำแล้ว
ครับผม อืม
ใช่ไหมจะทำงานนู่นทำนี่ไม่ได้ต้อง
ครับ ครับ ครับแล้วแล้วถ้าว่าได้มานี่จะนำเงินไปทำอะไร
มัน ก็ไปใช้สิ่งที่จำเป็นเลยต้องการ ซื้อไอ้นู่นซื้อทุกอย่างอ่ะมันเดี๋ยวนี้มันต้องใช้เงินนะครับ
อืมครับ
ซื้อทุกอย่างของเพลงทุกอย่าง
ครับ อืม แล้วแล้วปัจจุบันนี้มีหนี้นอกระบบไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะอ๋อครับผม ครับ ก็คือสนับสนุนนะอยากจะได้เงินหมื่นนะครับ
ครับครับครับ ใช่ใช่เพราะมันดีดีดี
โอเคครับ แล้วฝากฝากถึงรัฐบาลแบบไหนยังไงครับ
ก็ดีครับดีว่า ทำได้ดี
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
นะสวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อชนะศรีมาลานะครับ ปัจจุบันก็อายุ หกสิบ ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเงื่อนไขนะครับ แต่ในฐานะที่มาพูดตรงนี้ก็คือผมเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ
อืม
ในความคิดเห็นที่รัฐบาลจะแจกเงินนะในส่วนของ ข้าราชการบำนาญเนี่ยในส่วนตัวแล้วไม่เห็นด้วย เพราะในส่วนของวินัยการเงินแต่ละคนเนี่ยมันจะต้องมีอยู่แล้ว อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยได้ไป สนับสนุนในกลุ่มผู้ด้อยโอกาสมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุคนพิการ หรือว่าในส่วนของเด็กเร่ร่อนต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะต้องถือว่า รายได้ที่ทางรัฐได้ดูสวัสดิการของข้าราชการบำนาญเนี่ยรัฐบาลก็ดูแลอยู่แล้วนะที่จะให้เงินเป็นรายเดือนอยู่แล้ว แต่ในส่วนของภาคประชาชนธรรมดาเนี่ยค่อนข้างจะเห็นด้วย เพราะถือว่าณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องค่าครองชีพนะที่มันขยับตัวขึ้นมาพอสมควร ที่ต้องบอกว่าย่างก้าวจากบ้านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนนะครับ โดยโดยภาพรวมโดยทั่วไปเนี่ยครับถือว่าเป็นอีกนโยบายหนึ่งนะที่จะโดนใจแต่อยากจะฝากนิดหนึ่งว่าให้แยกแยะกลุ่มให้ชัดเจนนะว่ากลุ่มไหนควรที่จะได้รับเงินสวัสดิการในส่วนนี้ หรือว่ากลุ่มไหนที่เราควรที่จะตัดเงินส่วนของกลุ่มนี้เนี่ยไปสนับสนุนกลุ่มอย่างที่ผมบอกไปแล้ว ผู้สูงอายุคนแก่นะคนด้อยโอกาสในสังคมยังมีอีกมากมายนะครับ ก็ขอฝากรัฐบาล แต่อยากจะบอกว่าเห็นด้วยกับนโยบายนี้ครับ
โอเคสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม นายสามารถนักดนตรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบางลึกชุมพร
ครับ อืม
ก็ในส่วนความคิดเห็นของผมเองก็ในส่วนที่จะดูแลข้าราชการ ที่รัฐบาลจะดูแลเงินหมื่นข้าราชการเกษียณหรือว่าข้าราชการบำนาญเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะว่า ทางรัฐบาลได้มีการดูแล เกี่ยวกับสวัสดิการของข้าราชการบำนาญอยู่แล้ว ซึ่ง เงินส่วนนี้ ถ้าเรา จัดสรรไปให้กับผู้ด้อยโอกาส
อืม
ซึ่งเป็นภาคประชาชน
อืม
น่าจะได้เกิดประโยชน์มากกว่าเพราะว่าในส่วนตรงนี้โดยเฉพาะหมู่หมู่หมู่ของผมเองหมู่ที่เจ็ดบางลึกเนี่ยก็มีผู้สูงอายุค่อนข้างเยอะและยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ เป็นจำนวนมากพอสมควร เพราะว่าผู้สูงอายุเหล่านี้จะประกอบอาชีพที่จะเป็นรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะได้น้อยมากแล้วจะมีก็
อืม
หาเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวอาหาร ผักหญ้า
อืม
พืชผลตามตามท้องทุ่งท้องนามากินกันอยู่
อืม
ซึ่ง ถ้าได้เงินส่วนนี้ก็จะได้เอามาใช้จ่ายในครัวเรือนเกี่ยวกับเครื่องอุปโภคบริโภค
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับกับ ภาคประชาชนที่ที่ที่ไม่ได้ยังไม่ได้รับเงินส่วนนี้ พอสมควรครับ
ครับเพราะ
โดยส่วนตัวแล้วผมก็ เห็นดีด้วยครับกับกับเงินที่จะ ทางรัฐบาลมีนโยบายจะดูแล
อืม
ผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปก็ผมผมคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับกับ
อืม
ผู้สูงอายุในส่วนที่ยังไม่ได้รับเงินนี้พอสมควรครับ
ขอบคุณมากครับผมผมสวัสดีครับ อ่ามีแนวความคิดยังไง กับรัฐบาลเขาจะแจกเงินหกสิบปี
ยังไงนะ
ที่เงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับกับคนอายุครบหกสิบปีมีแนวความคิดแบบไหนยังไงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุวรรณีธนาศรีนะคะ ณ ขณะนี้ก็ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะคะ
ครับ
ขณะนี้ก็รับราชการมาเป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
อืม
สำหรับ เอ่อ เอ่อ ความคิดเห็นของดิฉันเองนะคะ ก็รับราชการมาก็ สามสิบเอ็ด ปีก็ใกล้เกษียณแล้วเนี่ย มีความคิดเห็นว่า เอ่อ ในโครงการที่รัฐบาลจะยื่นให้กับผู้เกษียณอายุราชการนะคะ ก็ ก็ยินดีนะคะ ที่รัฐบาลมีความคิดเห็นอย่างนั้น แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เอ่อ เงินที่จะสนับสนุนของผู้ข้าราชการบำนาญที่เกษียณอายุราชการนะคะ เรามีความคิดเห็นในส่วนตัวว่าเราก็มี มี เอ่อ เบี้ยบำนาญ หลังเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ เราคิดว่า เอ่อ เบี้ยตัวนี้ที่รัฐบาลจะสนับสนุนกับผู้ ผู้บำนาญเนี่ยค่ะ เราคิดเห็นว่าน่าจะ เอ่อ
ให้กับผู้ด้อยโอกาสไหม
ให้กับผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ที่ ยัง ขาด ขาดหรืออะไรซะมากกว่านะคะ
อืม
ค่ะ ก็
อย่างเช่นพวกอ่า คนพิการ
ใช่ค่ะ คนพิการคนด้อยโอกาสของเมืองไทยนี่ก็มีอยู่เยอะมากเลย
อืม
แล้วก็คนยากจนค่ะ
อืม อืม
เราคิดว่าน่าจะเอาเงินส่วนนี้
ครับ
ไปสนับสนุนแก่ผู้ยากไร้ตรงนี้
อืม
น่าจะ ดีมากกว่านะคะ เพราะว่าค่าบำนาญก็มี เอ่อ เงินบำเหน็จบำนาญที่เขารัฐบาลก็มีให้ ได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ
และส่วนส่วนที่มีแนวคิดว่า อ่า ส่วนไหนที่ประชาชนที่สมควรที่จะได้รับเงินตรงนี้มาก ในความคิดของพี่อ่ะ
หมายถึง
ประชาชนส่วนไหน อย่างสมมติว่าคนพิการคนด้อยกว่า
อ๋อ
โอกาสหรือประชาชน
คน คนแก่ผู้ยากไร้เอ่อผู้ที่ไม่มี
อืม
ที่อยู่อะไรเนี่ย
อืม
ก็ก็น่าจะเอาเงินส่วนนี้ไปสนับสนุนเขามากกว่า
อืม
คนที่ด้อยโอกาสไม่มีที่อยู่อาศัย
อืม
หรือว่าคน
ที่ว่าลูกไม่ได้ดูแลแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะเป็นคนคนผู้สูงอายุที่เขาด้อยโอกาสอะค่ะ
อืม
ในพื้นที่ก็มี
มีเยอะไหม
มีส่วนอื่นมีพมอะไรที่เขาเขาดูแลอยู่น่าจะน่าจะมีข้อมูลอยู่
อืม อืม
น่าจะ ให้ส่วนนี้มากกว่านะ
ครับผม ครับก็ขอบคุณมากก็ก็ตกลงก็คือว่าสนับสนุนกับรัฐบาลนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่จะให้เงินหมื่นนี้คือไปมีแนวความคิดสนับสนุน
ก็ยินดีค่ะแต่ไม่สนับสนุนนะคะที่ว่าจะให้ของข้าราชการบำนาญค่ะ
อืม อยากจะให้แก่พวก
พวกที่ยากไร้ด้อยโอกาสมากกว่านะคะค่ะ
ผู้ด้อยโอกาส ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ